ยายนวล <laughs> มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนั้นคือสะดุ้งโลด <laughs> มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายดอก หากร่างกายบ่แข็งแรงเนาะ แต่ว่ามีความหมายอยู่เนาะ มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมาย หากบ่แจกจ่ายกับยาจกคนบริโภคคนขอทานและเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน มีหลายปานใดก็ซ่าง เอามีเอาไว้ถ้าเผาตัวเองซื่อๆดอก มันจั่งซั้น ทุกคนอย่าลืมเด้ หากินไปซามตายหนึ่งเด้ แต่ละคนคิดเบิ่งคักๆเด้อ หากินไปตายนั่นแหละ ป่วยก็ตาย บ่ป่วยก็ตายเด้ จริงหรือบ่จริง คิดเอาคักๆโลดนา หากินไปตาย แม่นบ่พญาทิต หรือเจ้าสิยังอยู่บ่ <laughs> อยากยังก็ยังโลดเด้อ <laughs> หากินไปแค่ตายหนึ่ง แต่ว่าคนมีปัญญาบัดนี้ ปัญญาแปลว่าความรอบรู้ในกองสังขาร บ่ว่าความคิดปรุงแต่งต่างๆนานานี่เป็นตัวสังขารใหญ่ เป็นอภิสังขาร สังขารสามพร้อม ย่อมเป็นผู้หาทรัพย์ได้ แล้วก็ใช้จ่ายทรัพย์เป็น ทรัพย์สมบัติที่ได้มานี่ จากทรัพย์สมบัติอันเป็นวัตถุ น้อมนำเข้าไปสู่อริยทรัพย์ได้ จั่งขึ้นมาชื่อว่า ที่เฮาหาได้หามานี่ รู้จักแบ่งไว้ ใช้จ่ายมันเป็น ใช้หนี้เก่า บุญคุณพ่อแม่เนาะ ใช้หนี้เก่าบุญคุณพ่อแม่ โบราณเพิ่นว่า <laughs> ฝังดินไว้ ก็เอามาทำบุญไว้แหน่ เพื่อตกค้าง ตกค้างตายไปในชาติหน้านั่น บ่ฮู้ว่าเฮาสิถึงหรือบ่ถึงพระนิพพานเนาะ เลี้ยงงูเห่าเป็นจั่งใดเขาเจ้าว่า เนาะ พญาคอน เพิ่นจักเลี้ยงงูเห่าบ่ เจ้าเป็นงูจงอางพุ้นเด้ เจ้าบ่แม่นงูเห่าเด้ <laughs> อันผู้นั้นก็เป็นงูเห่า เมียนี่เป็นงูเห่า ผัวเป็นงูจงอาง <laughs> จักอันใดกว่าไผ <laughs> พอปานกัน <laughs> ถิ่มลงน้ำ ฝังดินไว้ แล้วก็ถิ่มลงน้ำ เพิ่นว่า ถิ่มลงน้ำก็คือใช้อยู่ใช้กินพอประมาณในตัวเองนั่นแหละ แล้วก็จุนเจือในครอบครัว ระหว่างผัวกับเมียนั่นแหละ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลานก็ว่าไป ส่วนคำว่าฝังดินไว้นี่ เพื่อเด้ เพื่อว่าเฮาตกค้าง เขาบ่ได้หมายเอาว่าสิมาเกิดอีกจักเม็ดเลยเด้นี่ ที่เว้าว่าเป็นคือว่าเพื่อตกค้าง แบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือว่านั่นแหละ แบ่งเงินไว้ เพื่อตกค้าง ถ้ามันบ่ถึงพระนิพพานในที่สุด เกิดว่ากลับมาเกิดใหม่จั่งซี้ ก็ขอให้ทุกคนนั่นน่ะ ใช้ให้ทาน ก็ให้ทานด้วยความบริสุทธิ์ใจ บ่ต้องไปแลกสิ่งใดทั้งสิ้นเลย บ่ต้องไปแลกหวยแลกเบอร์ บ่ต้องไปแลกเงินล้าน บ่ต้องไปแลกบ้าน แลกยศถาบรรดาศักดิ์ศักดิ์ศรี บ่ต้องไปแลกความเป็นเทวดา อินทร์พรหมหยังก็ซ่าง บ่ต้องไปแลก ให้ทานให้มันขาดไปเลย บ่ต้องไป เพื่อสิเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนนะ นี่จึงบอกว่าให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเลย ทานถึงพระนิพพานไว้ ทานนั้นสามารถทำให้ถึงพระนิพพานได้ บ่ว่าสิเป็นวัตถุสิ่งของ ข้าวอาหารต่างๆ เสื้อผ้า ยารักษาโรค แล้วก็บ่ได้ว่าสิทานให้แต่พระดอก ทานให้คนทุกข์คนยาก ทานให้หมูให้หมา แต่ว่าเลี้ยงสัตว์อยู่ได้บุญบ่ เบิ่งเจตนาเจ้าของดีๆ เด้อ เลี้ยงสัตว์บ่ได้บุญบ่นั่น เลี้ยงสัตว์ ให้ทานสัตว์ สัตว์เลี้ยงเจ้าของนั่นน่ะ พวกเจ้าเลี้ยงหมาแมว ก็เอาไว้แต่ไล่หนูมั่ง เป็นนายพรานมั่ง เฝ้าบ้านมั่ง เอาไว้แต่เป็นหมู่เพื่อนเล่นแก้เหงามั่ง รักษาของป้องกันขโมยมั่ง นั่นน่ะ มันบ่ได้ดอก อันจั่งซั้นบ่ได้ เลี้ยงซื่อๆ นี่ บ่ได้หวังประโยชน์หยัง บางคนว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ซั่น ป๊าโต สิขายมันคักๆ เด้นั่นน่ะ เห็นมันอ้วนมันพีหรือขายมันเด้นั่นน่ะ หากำไรจากมันเด้ ถ้ามันบ่ถูกใจก็ตีมันฆ่ามันเด้นั่นน่ะ สิไปได้บุญหยัง ได้บาปติ สูนให้มันแหน่ ฆ่ามันแหน่ มันบ่อยากได้พวกเจ้าเด้ สัตว์เลี้ยงทุกชนิดบ่อยากได้คนดอก แต่คนละอยากได้มันเนาะ เห็นบ่ยายนวล หรือเจ้าอยากได้อยู่บ่ หรือว่ามันบอก มันว่ามันอยากได้เจ้าอยู่บ่ ข้อยอยากได้เจ้าเด้ มันว่าอยู่บ่ มันบ่ว่าเด้เนาะ <laughs> แหละ คำว่าทานก็ให้มันบริสุทธิ์ ทานให้หมูให้หมา ให้คน คนทุกข์คนยาก หรือบ่ทุกข์หรือบ่ยากก็แล้วแต่ คนเดินทางไกล ซอยเหลือ ทานเสื้อผ้า ทานอาหาร ทานยานพาหนะ คืออาจจะให้ค่ารถ ส่งให้ถึงที่บ้านจุดหมายของเขาจั่งซี้ บ่ต้องไปหวังหยัง บ่ต้องไปเข้าใจดอกว่าทำดีแล้ว ดีนั่นสิกลับคืนมาหาเจ้าของ บ่สนใจเลย ปล่อยตัดขาด ตัดขาดอย่างเดียวอันนี้ จั่งว่าทานนี่มันเป็น ทานนี่บ่มีจุดหมายจักว่า บ่มีที่ไป บ่มีที่มา หมายเอาความดับกิเลส ดับตัณหาเลยเด้ ถ้าทานยังมีที่ไปที่มาอยู่ ทานก็ให้มันได้รวย ให้มันถูกหวย ให้บุญรักษา ให้เทวดาคุ้มครองลูกหลานผู้ข้า ให้อายุยืน มันสิยืนส่ำใดเดี๋ยวนี้เนาะ มันก็ยืนส่ำตายนี่แหละ มันสิไปยืนส่ำใดวะ จั่งซั้นแหละ แต่ว่าทานก็ดี เมื่อเฮาบ่มีจุดมุ่งหมาย เมื่อเฮาบ่มีเจตนา ตั้งเจตนา ตัดออก บ่มีความปรารถนาสิ่งใดอีกแล้ว ทานขาด ขาด ขาดไปเลย จักบ่ล่ะ นั่นแหละ ทานตัวนี้เป็นหนทางแห่งมรรคผลนิพพานเด้ ทานตัวนี้ ทานแบบนี้ ทานตั้งใจแบบนี้ ใจว่าล่ะ ทานที่ตั้งใจแบบนี้ <coughs> ถึงว่าแต่ละคนแต่ละคน ทานให้มันเป็น ทานให้มันบริสุทธิ์ บ่แม่นทานเจือปนไปด้วยตัณหาและอุปาทาน ทานไปด้วยความอยาก อยากได้สิ่งที่มากกว่าเก่า อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ อยากได้ความร่ำรวย อยากได้อายุยืน อยากได้ความบ่แก่บ่ตาย อยากได้ความบ่มีโรคบ่มีภัย บ่เข้าใจธรรมชาติมันบ่ ธรรมชาติร่างกายนี่เป็นรังของโรคเด้ ร่างกายนี่เป็นภาชนะรองรับความเจ็บปวดทุกชนิดอยู่แล้ว ร่างกายเป็นตัวรับกรรมเก่า จักบ่กรรมเก่าที่เฮาเฮ็ดมา ผู้ใดบ่อยากรับกรรมเก่าก็อย่าเกิดติ ปวดแข้วก็กรรมเก่านั่นแหละ ปวดขาก็กรรมเก่านั่นแหละ บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เฮาเด้นี่ ในชาตินี้ โตเฮาเองได้ไปเฮ็ดเอง แขนขาดขาขาด พิกงพิการก็กรรมเก่าเจ้าของเองเฮ็ดไว้เบิดนั่นแหละ อันนั้นแหละ เรื่องกรรมเป็นเรื่องที่ละเอียดนะ กรรมใหม่นี่ เฮาสามารถระงับได้ สมมุติว่ากรรมใหม่เป็นแนวนี้ มีเรื่องผิดเถียงทะเลาะทุ่มเทซึ่งกันและกัน เถียงกัน ถ้าคนมีธรรมมันระงับอารมณ์ได้มันหนี มันก็บ่สิสร้างกรรมใหม่ ถ้าระงับอารมณ์บ่ได้มันก็ฆ่ากันเลย บางคนก็ตาย บางคนก็พิการ นี่แหละกรรมใหม่ สิไปเป็นกรรมเก่าในภายภาคหน้าอีก หนีออกไปซื่อๆ แล้วมันก็แล้วตั๊ว นั่นแหละ หลายๆ อย่าง แค่รถปาดหน้ากันก็ลงฆ่ากันได้ เนี่ย กรรมใหม่ จักบ่ ถ้าพลาดไปแล้วก็เป็นกรรมเก่าอีกแหละ จักบ่ล่ะ <laughs> เฮาสามารถแหวกออกจากห่วงแห่งกรรมได้เบิดนั่นแหละ โดยการบ่มีจิตเจตนา บ่มีจิตเจตนา บ่มีความหวัง คือบ่มีปรารถนา บ่มีอุปาทาน คือบ่มีความยึดไว้ในความอยากได้ดีมีเป็น ตัดออกได้ แต่สิ่งสำคัญหนึ่งคือใช้หนี้เก่า อย่าไปทวงบุญคุณจากพ่อแม่เด้ มันบ่ได้เศษเสี้ยวอีหยังของพ่อแม่เด้ หลายคนได้ทวงบุญคุณจากพ่อแม่ เจ้าต้องมายิ้ม ยายนวลนั่นแหละ ตัวการ ผัวเพิ่นดีๆ เด้ อ้าว จัดไป จัดไป นะ ทางนี้แวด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  จักแม่นหยัง นี่เห็นบ่ เขาบ่หวัง <laughs> จะเว้าให้ข้อยฟังบ่ ข้อยเคยรู้จักว่า ข้อยเดาเก่งอยู่เด้เนาะ <laughs> นั่นแหละ ใช้ทรัพย์สิน ใช้มันพอประมาณ ใช้มันเป็นประโยชน์ล้วนๆ โลด ใช้หนี้เก่าคือบุญคุณของพ่อแม่ ฝังดินไว้ก็เพื่อไว้เจ้าของตกค้าง ตกค้างเกิดว่ามันบ่ถึงพระนิพพาน มันก็ลงมากินของเก่านั่นแหละ หากบ่ต้องไปแลก เข้าใจบ่ หากบ่แม่นไปให้แลกเอาดิ มันได้หลายกว่าเก่าอีก พวกบ่แลกนี่ได้หลายกว่าเก่า พวกให้ทานโดยบ่ปรารถนาในความได้ดีมีรวยหยังแล้วซะนะ พวกมาภาวนาก็คือกัน โดยบ่ต้องไปหวังปรารถนาใดๆทั้งสิ้น ยิ่งได้หลายกว่าเก่า มันสิมีเครื่องล่อพวกเจ้าเอาไว้ จักบ่ล่ะ ความร่ำรวยนั่นแหละมันสิล่อไว้ การงานก็หลายขึ้น เงินก็มีมา มีมานำงานตั๊วเนาะ ล่อเด้บาดนี้ โอ้ย บ่มีเวลาดอก โอ้ย ยาก ยาก ยากนี่ บ่ฮู้จักบ่ เห็นบ่ยายนวล ยากนำงาน แต่ว่าวันหยุดก็ไปเฮ็ดอิหยังอยู่ในสวนเนาะ แต่ไปเป็นไส้เดือนบ่คนนี่แหม ที่มันบ่ว่านะ เฮ็ดไว้ให้น้อง ก็ว่าเด้เนาะ ลูกบ่มี หนักกว่าลูกอีก <laughs> จักสิว่าไปแนวใดพวกนี้ วางให้มันเป็นแน่ วางให้มันเป็น ยังไปลำลีลำไรในไปหาสร้างพญานงพญานาค พญาครุฑ พญาเวสสุวรรณอิหยังอยู่เนาะ มันผัวเจ้าเว้าข้อยฟัง ก็จะไปถามลาวเบิ่งเด้อ ข้อยคือฮู้จักหึ ละออกได้แล้ว ทำบุญมามาก เข้าใจบ่ ทำบุญมามากแล้ว เจ้าเฮ็ดบุญมีแต่บักใหญ่ๆ เนาะ หังอยากเอาหน้า จักบ่ล่ะ เฮ็ดบุญเอาหน้า เฮ็ดบุญแลกของพร้อม เขาจี้เป็นบุคคลบุคคลโลดเด้ <laughs> นั่นแหละจั่งว่าวางมันเป็น ทานก็ขอให้มันขาดออกไปเลย คำว่าพระอรหันต์แปลว่าผู้ปล่อยมือเด้ หัตตะนี่มือ ปล่อยมือ บ่อยากได้หยังอีกแล้ว พระอรหันต์ อะไรเป็นจั่งซั้น ทานก็ให้มันขาดไปเลย ศีลก็มันขาดไปเลย บ่รักษาเพื่อว่าสิเป็นนั่นได้นี่ดอก สมาธิก็คือกัน ก็ให้มันขาดไปเลย บ่ แม้แต่ความสงบก็บ่ต้องอยาก มันสิเห็นเองดอกนะ ความปล่อย คำว่าความว่าปล่อยวาง ถ้ายังอยากสงบอยู่มันบ่ได้ปล่อยวางเด้ นั่นแหละ เว้าว่าโอกาสบ่ได้แม่นของง่ายเด้ บางคนมีโอกาสเทื่อเดียว พลาดจากโอกาสนั้น พลาดไปเลย ชีวิตเป็นอย่างอื่นไปเลยก็มี บางคนมีโอกาสสอง แต่ส่วนมากโอกาสสามสิบ่มี หนึ่งกับสองเท่านั้น <coughs> คำว่าโอกาสนี่ให้คิดในตัวเองนั่นแหละ คิดในตัวเองว่าเฮาสิปล่อยโอกาส มาฟังธรรม มาปฏิบัติธรรม อยู่กับเพิ่น หรือสิให้โอกาสเจ้าของโดยการ ถ้าว่าได้โอกาสที่เพิ่นให้โอกาสเข้ามาอยู่แล้วเนาะ เพิ่นให้โอกาสเจ้าของโดยการเร่งภาวนาของเจ้าของเองเด้ ภาวนานี่บ่แม่นแค่ว่าเฮาสิไปนั่งหลับตาอยู่หั่นดอก ภาวนานี่ให้รู้ภาวะความรู้สึกของเจ้าของเอง อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดภพเด้ ไปแปลบ่คือหมู่เด้ ภาวนา ภาวนา เขาบ่ว่าแต่คำนี้เด้ เขาบอกฮู้ฮอดภาวะในความรู้สึกนี่ ภวะ หรือภาวะนี่ คือความรู้สึกของเจ้าของ ความรู้สึกอันพอใจและบ่พอใจนี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยบังเกิดภพเด้ เนี่ย จึงเรียกว่าภาวนา นากับมโนกับใจเจ้าของที่มันผ่านมานั่นแหละ ใจที่เฮาเคยผ่านสุขผ่านทุกข์ผ่าน ได้มาผ่านเสียใจ ผ่านหลายๆอย่างนั่นแหละ นี่แหละเอิ้นว่าภาวนา ให้มันมารู้ความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของ ตัวนี้ต่างหาก ข้อยแปลนี่ทับไปเบิดเด้ ข้อยแปลบ่ได้คือหมู่เด้ ก็เอาความรู้สึกจริงๆที่มันเป็นมาเด้ มาออกมาเว้า จั่งว่าให้ทุกคนเห็นตามเป็นจริงในเจ้าของแน่ สุขกับบ่มีดอก พวกเจ้ายึดเอา สุขคือพวกเจ้าได้เงินมา พอใจ ดีใจหัวแฮ่นๆ ตายตอนนั้นก็ไปนะ ไปอบายภูมิเด้ ตายเพราะว่าความโลภ สมหวังในความโลภเด้นั่นน่ะ เข้าใจบ่ล่ะ ดีใจถืกเลขจั่งซี้ สมหวังด้วยความโลภ มันไปนรกนะ อย่าลืม จั่งซั้น ทีนี้เฮา คำว่าภาวนาของเฮาคือว่า เฮาต้องมีเครื่องอยู่ มีเครื่องเกาะ มีที่พึ่ง พึ่งเจ้าของเองเด้ คำว่าพึ่งตนก็พึ่งลมหายใจเจ้าของนั่นแหละ คำว่าพึ่งธรรมก็อาศัยบัญญัติของพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องเทียบ ผิดหรือถูกก็เอาคำของพระพุทธเจ้าเด้มาเทียบเอา ว่าเฮาบ่แม่นผู้รู้ พุทธเจ้าเป็นผู้รู้ คำว่าปัญญา แปลว่ารอบรู้ในกองสังขาร ความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปเกิด เกิดเป็นหยัง เปรต สัตว์นรก เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดา พรหม ความรอบรู้ในกองสังขาร อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความดับ คือความไม่กลับมาเกิดอีก ให้รู้เท่าทันความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจนี่เด้ อวิชชา ตเววะ อเสสะวิราคะนิโรธา นี่ภาษาบาลี เมื่ออารมณ์ความรู้สึกถูกรู้ นี่เห็นบ่ ความอยาก ตัณหาและอุปาทานนั้นย่อมดับไปเด้ เข้าใจบ่ล่ะ อวิชชาถูกเปิดเผยแล้ว ราคะ เห็นบ่นี่ ราคะอเสสะนี่ ราคะอเสสะวิราคะนิโรธานี่ เห็นบ่นี่ รู้เท่าทันความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจได้แล้วนี่ มันถูกตัดกระแสออกทันที รู้ปั๊บ ขาดปั๊บ เนี่ย เป็นจั่งซั้น นี่แหละคำว่าปัญญาแปลว่ารอบรู้ในกองสังขาร สังขาร เหตุปัจจัยแห่งความเกิดก็มี เหตุปัจจัยแห่งความดับก็มี เป็นปัญญาเป็นแค่เครื่องใช้ แต่ว่าตัวละจริงๆนะ ความรู้สึกตัวเองเด้อ ละความรู้สึกตัวเอง เฮาสิเอาอีหยังเป็นตัวละได้ก็ลมหายใจนั่นแหละ เกาะไว้ซะก่อน ยึดลมหายใจไว้ก่อน อยู่กับลมหายใจ อยู่กับอุณาโลมนี่แหละ สองสิ่งนี้อย่าให้ห่างจากกัน แล้วมันสิค่อยละไปเรื่อยของมันเองดอก เฮาสิรู้เท่าทันดอก ทันหยัง เวลาเฮาคิดถึงสิ่งนั้นปั๊บ คำว่าปัญญานี่มันสิ ปัญญาในการเป็นหนทางแห่งการละ มันสิตีปิ้วเข้าไปทันทีเลย เอ้า คิดแบบนี้ อารมณ์นี้ เพิ่นว่าไปเกิดนรกเด้นี่ แล้วก็ย้อนมาหาเจ้าของเอง เวลาโมโห โอ้ย มันแม่นความเพิ่นเด้นี่ มันก็เห็นจริงในเจ้าของตัวนี้ เห็นจริงตัวนี้เด้ เวลาเฮาโมโห ผู้ใดก็เคย สูนขึ้น หัวใจก็เต้นแฮง แม่นบ่ล่ะ เลือดขึ้นหน้า สูนสั่นเซ็นอยู่ซั่นเด้อ เนื้อในกายก็เต้นดึกๆ ขึ้นเด้ เวลามันโมโห โอ้ นี่นรกดิบเนาะ ถ้ากูตายนี่กูต้องยิ่งร้อนกว่านี้อีกไง รู้เข้ามามันก็ละตั๊ว รู้ บัดนี้ รู้เข้ามาคือรู้ในลมเด้อ รู้ต้องรู้มีฐาน ฐานที่ตั้งคือลมหายใจ รู้โดยการคิดมันคือประสาท รู้จั่งใดก็ละบ่ได้ ดับบ่ได้ มีแต่รู้ไปเรื่อย บ่มีหม่องจบ ต้องจบด้วยลมหายใจ พุทธเจ้าเฮาก็ตรัสรู้โดยอานาปานสติ คือลมหายใจนั่นแหละ เพิ่นบ่ได้เอาตัวอื่นดอก แต่ว่าถ้าคน ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจได้ เดี๋ยวมันก็คิดไป เนี่ย รู้ว่ามันเป็นโทษ ดึงขึ้นมา นี่ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาอยู่ในลมหายใจ เฮ็ดดูเข้า ดูเข้า มันก็อยู่ดอกนะ มันหายใจเอาเองก็ได้นา เฮ็ดไปเถอะนา อย่าเพิ่งเอายอดมัน ตอนนี้แค่เอาลมกับอุณาโลมได้ก็พอ ยอดมัน มันหังฮู้จักดอกนา พวกนั้น ได้ฮอดนอนหลับพุ้น สิว่าอีหยัง แต่ว่าบ่ต้องไปอยากได้คือเพิ่นดอก เอาแค่นี้ซะก่อนเด้อ ปัจจุบันคือลมเข้าลมออกนี่ เพิ่นอยู่กับลมเพิ่นก็ละแล้วเด้ ยามใดที่เฮาอยู่ในลมหายใจได้นี่แหม คิดเบิ่งคักๆ เด้ ลมมันบ่มีรูปร่างตัวตน ลมมันบ่มีอารมณ์ความรู้สึกในพอใจและบ่พอใจเด้ มันละแล้ว ส่ำนี้หนึ่ง ละคือลืม จักบ่ ลืมคิดถึงคนที่ฮัก ลืมคิดถึงคนที่ซัง ลืมคิดถึงสมบัติที่มีอยู่ และสมบัติที่บ่มีอยู่ บุคคลสัตว์สิ่งของ ลืมเบิด ลืมไฮ่ ลืมนา ลืมลูก ลืมผัว ลืมเมีย ลืมเบิด นั่นแหละละ ละกับลืมคืออันเดียวกัน บ่แม่นต้องอย่างนั้นนะ สักกายทิฏฐิ รู้ว่ารูปร่างไม่ใช่ตัวตน แต่ว่ายังสูนอยู่นะ รูปร่างบ่แม่นตัวตนนะ เนาะ แม่นบ่ล่ะ ก็ยังซั่นตั๊ว ไปคิดเบิ่งเอา ไปเฮ็ดเบิ่งเอา ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนั่นแหละ ถ้าอยากรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็ดี บ่แม่นรู้จำเด้ รู้จำนั่นมันเป็นเครื่องใช้ รู้เพื่อว่าสิเดินตามซื่อๆ อันนั้นรู้จำ ความรู้จริงกับความรู้จำมันจึงต่างกัน นั่นแหละ ให้ทุกคนนำเข้ามาพิจารณาในตัวเองนั่นแหละ คือเพิ่นว่าพิจารณาร่างกายสังขารเป็นธาตุทั้งสี่ เป็นอันนั้นเป็นอันนี้ก็แล้วแต่ มันเป็นแค่เครื่องอยู่ เป็นเครื่องข่มเฮาซื่อๆดอก เป็นเครื่องข่มให้รู้ทางว่า อ๋อ มันเป็นแค่ธาตุ สุดท้ายก็ตายเนาะ ทั้งศูนย์อยู่ แม่นบ่ เป็นจั่งซั้นตั๊ว <coughs> พิจารณาตัวใดก็ซ่าง กรรมฐานทั้งเบิด 39 อย่างนี่ อานาปานสติเป็นที่หนึ่ง เป็นตัวละได้เลย อยู่ในลมหายใจ สมถะกับวิปัสสนาเป็นของคู่กัน ผู้ใดสิเอาอันใดอันหนึ่งขึ้นก่อนบ่ได้ คือเขาเว้า เห็นอันเพิ่นว่า หลวงตาแก่ หลวงตาพระโบราณว่า เดินจงกรมไปเถอะ มันเหมาะแล้วกับหลวงตาแก่ๆ เขาเว้า เพิ่นหนุ่มเด้อซั่น พวกผมเนี่ยระดับใช้ปัญญาว่าซั่น ได้ลูกสองล่ะ ได้ลูกสองแล้วเด้ 2 ปีนั่นแหละ มันออกไปแล้วได้ลูกสอง ป.ท. 7 ป.ท. 5 สองคนเด้ พวกมีปัญญาเอ้ย เนาะ มันดีแล้วล่ะ เฮาบ่มีปัญญา ถ้าเฮามีปัญญา เฮาบ่เฮ็ดเด้ อันซ้ำสิไปหาปลูกทุเรียนขายเนาะ กูสิเฮ็ดรีสอร์ทดาวอังคาร พู้นล่ะ ถ้ามันมีปัญญาแท้ กูบ่มาขายของอยู่พอส่ำนี้ดอกเนาะ <laughs> กูบ่มาหาเฮ็ดสวนดอก <laughs> พวกมีปัญญานั่นหาเฮ็ดสวนเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอยู่ จั่งซั้นแหล้ว กูบ่มีปัญญาเด้ ถ้ามีปัญญาแท้ๆ บ่เฮ็ดซ้ำมื้อนี้ พุ้น ทั่วอวกาศ <laughs> พวกมีปัญญาไปส่งหลานบัดนี้ ไปส่งลูก ไปส่งหลาน ไปแย่งค้าแย่งขายแย่งรวยกันอยู่หั่น เว้าขึ้นกวนอรหันต์ อรหันต์โคตรพ่อโคตรแม่มึงบ่ <laughs> มันสูนอีกแล้ว เห็นบ่นี่ <laughs> เฮาบ่มีปัญญา พวกมีปัญญา พวกใช้ปัญญาหลาย เลยไปหาขายทุเรียนแล้ว ทั้งศูนย์แย่งตลาดกันอยู่พุ้น นั่นแหละ เฮาบ่มีเด้ ถ้ากูมีปัญญา กูบ่เฮ็ดเด้ส่ำนี่ พุ้นทั่วอวกาศ สร้างรีสอร์ทอยู่ที่อวกาศ จัดทัวร์พุ้นได้ออกนอกไปเลย ไปตามทวีปต่างๆ พร้อม จะไปว่ายายนวล อุตรกุรุทวีป โอ้ เป็นตาอยู่กว่าเฮาเด้ เป็นตาอยู่กว่าโลกเฮาเด้ <laughs> อมรโคยานทวีปนี่นะ ปุพเพวิเทหทวีปพวกนี้ อุตรกุรุทวีป ผิวเขาสีน้ำผึ้งนี่เด้ มีแต่ผู้งามๆ บ่ขี้ร้ายคือเจ้าเด้ เจ้ามันพอไปเผาถิ่มเด้ ผัวลาวก็จักยามใดสิปาหรอกเนาะ <laughs> ก็จั่งซั้นแหละ นั่นแหละ จั่งว่า โอ้ ถ้ากูมีปัญญา กูสิเฮ็ดทัวร์ไปในทวีปทั้งสี่เนี่ย โอ้ รวยมหาศาลแล้วเนาะ บ่มาหาขอทานเขากินทุกข์อยู่พอส่ำนี้ดอก และทุกคนอยู่ในจมูกเจ้าของเด้อ อยู่ในฮูดังเจ้าของนั่นแหละ อย่าไปคิดฟุ้งซ่านหลาย งานทั้งหลายที่เฮาห่วงย้านลูกย้านเต้าเฮ็ดบ่เป็น เขาดีบ่ดี เขามีความคิดดีกว่าเจ้าของก็มีเด้ เนาะ เจ้าของเป็นบ้าไปห่วงเอาเองเด้ แต่แม่นอีหยังเด้ เป็นบ้าเอาเองเด้ ให้มัน ถ้ามันคักปานใด มันกัดขี้หินก้อนดินกินโลดนะ แต่ว่ามันเฮ็ดบ่เป็นก็เลย หรือละอย่างนั้นก็มันกินเฟืองกินหญ้าไปนำทางก็ได้ตั๊ว เนาะ จั่งซั้นแหล้ว มันเฮาตายเขาก็เฮ็ดไปได้คือเก่า งานอิหยังก็ดี <laughs> เขาก็หาวิธีของเขาได้คือเก่า บ่มีผู้ใดปล่อยผู้ใดอดอยากเอาเองดอก ถ้ามันชั่วหลายมันกัดก้อนหินกินนั่นน่ะ มีทางดอก เลี้ยงลูกบ่ใหญ่ ตั้งแต่เจ้าของหั่นบ่ใหญ่ อยากว่าล่ะ <laughs> พวกเลี้ยงลูกบ่ใหญ่ เจ้าของหั่นปัญญาอ่อน อยากว่าล่ะ เจ้าของหั่นบ่ใหญ่ เนาะ แต่จั่งซั้นแหล้ว พ่อแม่รังแกฉัน อยากว่า <laughs> ย้านแต่เขาบ่ได้ไปเฮ็ดแทนเขา เขาเฮ็ดแทนแล้วเขาก็บ่เฮ็ดอะเนาะ <laughs> เอ้า พอดีมาส่องเบิ่ง เอ้า อีแม่เฮ็ดล่ะ เสยละกูบาดนี้ ก็สำบายตั๊ว มีเท่านั้นเด้ นั่นแหละ งานใดๆ ทั้งสิ้น แม่นบ่มีเฮา เขาก็เฮ็ดอยู่ของเขาจั่งซั้นเด้อ บ่ว่าสิงานโรงงาน บ่ว่าสิงานหยัง หรือว่าสิตำแหน่งหยังในโลกนี่นะ <coughs> แม่นบ่มีเฮา เขาเฮ็ดก่อนเฮาซะด้วยซ้ำไป อย่าไปให้ความสำคัญในตนขนาดนั้น เป็นจั่งซั้น บ่มีเขาก็เฮ็ดไปของเขาคือเก่า เขาเฮ็ดได้คือเก่า บ่มีทางว่าเขาสิเฮ็ดบ่ได้ เนาะ ยายนวล <laughs> เป็นจั่งซั้นแหละ ด่าแต่ยายนวลเนาะ บ่ด่ายายแหม่มเด้ <laughs> จั่งซั้นแหละ แต่ว่าทั้งสองประสาทคือกันนั่นแหละว่า เนาะ พอปานกัน อ่ะ พอละ กินข้าวแซ่บแล้วบาดนี้